โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่ในเกมเอาตัวคีล่านะครับวันนี้เราจะเล่นคีล่านะครับกับเพื่อน โอเค เสียงประมาณนี้นะ ยังไม่สัก
เบื่อไอ้เหี้ยมีมันเล่นอย่างเดียวไม่หรอก
9 วินี่นะ
เออ
ทำไมวะหัวร้อนเหรอ
ไม่หัวเราะยังไม่ได้เล่นกับตาย เหี้ย
แล้วมากัดเล่นเกมฮะ
แบบไม่สนุกแล้วอะ
เรามึงไปเล่นเกมอะไร
เบื่อเบื่อ
เย็ดดาวมีคนเฟิร์สบัตรใครวะ
ก็ตายแล้ว
ตายดีหยุดไว้พวกมึงอ่ะเอาแครี่มาใน
กูไม่ทันเลย I'm sorry กูกะจะเอาตัวล้วงแล้วก็
เพื่อนอึดไว้เพื่อนอึดไว้
เล่นยังไง
โอ้แม่งเก็บได้วะเพื่อนโหด
จะเอาแท้งก็เดี๋ยวผมก็ด่ากูอีกไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็น
ต้องฝึกไว้ต้องฝึก ถ้าได้เล่นแท้งนะมึง เฮ้ยมันมาตัวเดียวเลยสแต็กมันหมด แต่เปิดอันตีใส่
มาละ
มาแหละมาแหละไอแพนด้า เล่นกีฬาแล้วไม่เคยกลัวใคร
หนึ่งสองสาม ยาว
โอ้แม่งมาเยอะว่ะ ไปละไปละไปละ ถอยถอยถอย
เลย
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ โทษทีโทษที
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไม่มีตัวยืนไม่ใช่อะไร โหโดนสามเลยเฮีย <laughs> ไม่รู้จะเอาใคร ไอ้เหี้ย ฟาร์มไปฟาร์มไปเว้ย
อยากเล่นมัน อยากตอนนี้เอาไปโดด
มีคนบอกไว้ว่า ยามสงบเรารบไม่ใช่ดิ <laughs> ยามสงบเราฟาร์ม
เหี้ย
ยามรบเราบวกไง
อยากโดดร่มจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไป
ว่าโดดร่มสนุกกว่าเหี้ยหนอไม่เปิดไมค์ไว้เกมอะไรไม่เปิดเหี้ยนี่
ไม่ได้ไปช่วยบนเลยเนี่ย บนเขาเก่งอยู่แล้ว pro player
รอเอาแล้ว
มังกรกะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มากัน
มาละมาละมาละ เล่นได้เล่นได้ เอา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  โอ้โห
มันไม่
มีคนว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยไหมโคตรสวยเลย แตกไหมโอ้โห มันหนีทันอะ กลางกลาง กลางเล่นได้นะ
กูโดนเหี้ย แพนด้า ได้เหี้ย ไปเอาเหี้ย
เฮ้ย
ไม่ผิด
เออกูตายเลยอย่างเงี้ย
ตัดไม่ได้อยู่แล้ว
เกือบตายอ่ะ ให้น้องนั่งอยู่นะ
ก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวล่างล่างไหวปะ ไปก่อนก็ตายเลยก็ตายเลย
ลองไป
กูจะเอาบน
เอาบนไหมเดี๋ยวช่วย
เอาเม็ดก่อน
ว่าไอ้เกิน ไม่โดนใครเลย อ๋อ เฉย
เฮ้ยปุ้งมาเติมหน่อยดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
สวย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 
ตีไม่เลย เล่นมาล่างหน่อย
กลับมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปละไปละไปละ
ไปโดนเหี้ย
ได้นะได้นะได้นะเอาเลยเอาเลยคาบอกคาบอก
เหี้ยแม่งกลัวแล้วอีกสัตว์
ต่อได้นะ
ลง
ต่อได้นะ
โอเคครบ
เฮ้ยมีค้างว่ะ ค้างเข้าว่ะแพนด้า มังกรมังกรมังกร
เอาสัตว์ป่า โอ้ยเอาสัตว์ป่าเอามังกร
เอามังกรก่อนกล้าได้เงินทั้งทีมทั้งเพื่อน บาบาบาค่อยเอาตอนไหนก็ได้
เอาเดือนก่อน ไม่โดนสัตว์
ล่างตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
เจ็บไหม ไม่ล่างแล้วขึ้นมาหมดแล้วเทสได้
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอาเลยเอาเลยเอาเลย เมียนตีละเมียนตีละ เอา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  แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โห ไม่มีตัวยืนแค่นั้นแหละ ซอยเลยซอยเลย พงอย่าโกงซอยเลยซอยเลย
ปล่อยไม่ได้
มันไม่มี damage มันไม่มี damage เออ ตายหมดตายหมดไม่ต้องกลัวหนึ่งวิหนึ่งวิ นี่ก็เล่นสบายแล้วเกมเนี้ยอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนยาวยาวยาวมันเกิดกัน ไม่ทันแล้วนะ
ไหวละ ซอยซอย
เดี๋ยวเล่นล่างเลย
แพนด้ามา
เออเป็นได้อยู่บน
มันก็สำหรับพันนี่แหละ
ไปกลางระวังหน่อยแพนด้าลงละ เล่นได้นะเล่นได้นะ วิ อ้าว <laughs> เขินเขินเขิน โอ้โหเมื่อกี้เขินเลยอะ เข้าไป <laughs> เพื่อนแม่งออกหมดไอ้เหี้ย
โอกาผิด
ขอเก็บเลือดกันนะ
ไปไหน
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสองตัวว่ะ ล่อล่อหน่อยล่อหน่อยล่อหน่อย ไปล่อหน่อย
อ๋อ ให้กูลอย
เออรับตีนให้หน่อยดิ มันใช้อันตีแล้วมันใช้อันตีแล้ว ลาวิวมันใช้อันตี
ตัวไหน
นี่ไงโพงของจริง ซับเลยซับเลยซับเลย
ทำแบบ
โอ้โหซับเลย ซับเลย
มาเป็นโล
มันมาสี่ตัวเลย
ทำตัว ไม่ได้ไอ้เหี้ยไหลเลย
คิดว่ามันจะเป็นกลางๆเลยกะ เพื่อนเราก็ไม่ได้ล่อมันให้ไง
ใช่ละสั
นานๆมึงเห็นฟอร์เรนไหมมึงเห็นฟอร์เรนไหม
ได้พรุ่งนี้ไปไหน
น่าจะไม่ไปไหนมั้ง ไปเที่ยวกะ
เช้าเช้าไปเที่ยวดอย
ดอยดำกะ
ตี 5
โหเกินไป มูนะ ปลุกปลุกดิปลุกดิ ปลุกไปหมดอะ
ไปเช้าเช้า
ไม่ใช่รถกูนะรถกูจะก่อยละ หารถให้ด้วย
ครับหากลางหมดแล้วเนี่ย ตาม
ได้แล้วได้แล้วบวกได้เลยเดี๋ยวรอเข้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนโดนคนเดียวมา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  มันรอตีนละมันรอตีนละ
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนเอาฟอร์เรนเอา เฮ้ยเฮ้ยกูโดนฟอร์เรน ไอ้ลาวิวไอ้เงื้อ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่มีแท้งอ่ะ มันไม่มีตัวรับ damage ไม่ใช่ไหม เล่นเล่นอย่างนี้ก็แพ้ได้นะเว้ย
แพ้แต่เลือกไม่รู้จะเล่นอะไร
อาดูอินกาสายหดไม่ใช่หรอ
กูแทงให้ เดี๋ยวกูเล่นแทงให้
อ้าวไม่อยากโดนล่มหรอ
โดดลงมา เดี๋ยวปล่อยหนอด้วยนะ
เออ ชีวิตมันต้องมีสีสันเนาะ เล่นหลายๆเกม ตอนนี้เอา dark ได้แล้วนะ
ไปแล้วเกม
ถ้าอยากเอาอ่ะ
มาดิ
มันอยู่ไหนอะเออมาเลยมาเลยให้ฟอร์เรนไปดันป้อม ไอ้ข้างล่างไหวปะ รอป้อมปล่อยป้อมเลยนะถ้าไม่ไหวอะ
ไหวอยู่เหรอ ไม่ไหวละ
ฟอร์เรนฟอร์เรน
เอาเรียนไหนบอกมา
เออเอาไงวะ เข้าก็เข้าเออ แทงก็แทงเออจังหวะเนี้ย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยากโดนเลยเหี้ย
อุ้ยเพื่อนอืม เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะ
ปล่อย ไม่ทันปล่อยแล้วกัน
อืม <laughs> โคตรมั่ว
อยากให้หนอกออกแทงมา
ไม่นอกอะ สายเม็ดแทงอึดนะ
เหมือนกัน
สายเม็ดแทงอึดไว้ มันไม่มีตัวรับ damage อะไม่ใช่แล้วตายไวเกิน
เดี๋ยวกูออกแทงให้นะ
เกินไปมันไม่แรง
ไม่ทันปล่อยสัตว์ ไป
มันไม่แรงไม่ออก
อยากแตก
มึงออกไปก็เท่านั้นอะยังไงก็ตายชุดเดียวอยู่ดี มันเอามานากูไปแล้ววะเอ้ยยังนี่วะ
นามี
มังกรอยู่ที่ใครปล่อยเลย ทันไหมน่ะ
ปล่อยเลย เหลือแล้ว
เอาละ น่าจะปล่อยก่อนนะตอนเราเข้าไฟเมื่อกี้ ใครนำเข้าวะเมื่อกี้ ไอ้หน่อแน่นอน เฮ้ยมันเอามังกรอยู่ โอ้โหเข้าผิดว่ะ ใครไปกันฟอร์เรนให้หน่อยเราสู้ไม่ได้ มาแล้ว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 เพื่อนมันเติมเพื่อนมันเติม
เดินดอก
โอ้ โดนอะไรวะ ตายเฉย โดนสแต็กเขาให้
มันเยอะอะ
มันเริ่มรวมกลุ่มแล้วไง เราไม่มีตัวยืนอะมันสบายมาก
มันจะเอาได้
ใครโซนได้มั้งเนี่ย <laughs> ใครโซนได้มั้ง เออ น่าจะไปเอามังกรก่อนนะ
มาทางเหนือเนี่ย ก็มาเอาดาร์ก
อะไรเอามังกรไปแล้ว
เอา
ตอนนี้ฟอร์เรนฝั่งมันอะของฟูก่อนฟาร์มกูอีกอะ ก่อนกูอีก ขนาดกูฟาร์มนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา อ้อ แพนด้ามันเอากูเนี่ยตอนเนี้ย
กูก็โดนแทงโดนอะไรเนี่ย หนีไม่ได้
จบแล้วเกมเนี้ย เฮ้ยเลือดเหลือครึ่งเดียวว่ะ ลองมาวัดดู
มีคนเลยเหรอ ไม่ได้ ได้
มีเกิดปะ โอ้โหมันมีนั้นว่ะ ไม่อยากเอาอะเดี๋ยวตายฟรี มี ไข่มังกร อือหือมันอยู่บนสอง
แยกกันอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ
มันอยู่บนสอง เฮ้ยแทงอยู่คนเดียวว่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็น่าหาแทงได้อยู่นะ
รอให้มันเดินตัดแม่น้ำมา มันจะมาไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งเหลือ carry ตัวเดียว ข้างบนเหลือ carry ตัวเดียว เออมันลงมาแล้วว่ะ ให้นอไปเคลียร์บนก่อนร้อย
เอาไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เม็ดจะเช็คพุ่มรอ เอาเลย
เหี้ย
carry อยู่ไหนวะ
ไม่ได้อยู่กลาง โอ้โดนฟอร์เรสกับแพนด้าตบแบบ เยี่ยมาก
carry เติม carry เติม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีตัวรับ
อุ้ย มันแหลกแหลกแหลก
damage อะ
ได้ เอาเลยต่อ
บวกไม่ได้เหี้ยโดน
เคลียร์เดี๋ยวเคลียร์คลิปนะเดี๋ยวเคลียร์คลิป
เลงก่อนเลยเหี้ย
หามัน มันแตกสามแตกสองแตกสามประตู เหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วฟอร์เรสกับแพนด้า
แตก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  เอาต่อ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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวป้อมแค่นี้ อือหือ โอเคได้อยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการเล่นคีล่าแต่แบบไม่มีแทงนะครับผม ก็เป็นตัวที่น่าแบนในแรงตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าแบนได้ก็แบนได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนนะครับสำหรับ ROV เราจะไปต่อกันเกมอื่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ